การทดลองนี้ว่ากันด้วยเรื่องของผลึก สารเคมีมากมายที่เราคุ้นเคยหลายชนิดมีลักษณะเป็นผลึกสีขาวๆ เช่น สารส้ม น้ำตาล เกลือ ล้วนแต่เป็นผลึก และสารในบีกเกอร์นี้ก็เป็นผลึกเช่นกัน นักทดลองของเราพูดไม่ผิดหรอกครับ เพราะของเหลวที่เห็นในบีกเกอร์นี้จะกลายเป็นผลึกได้อย่างน่าทึ่ง แต่ต้องทำตามวิธีนี้ เทสารโซเดียมอะซิเตตลงไปในน้ำเดือด คนไปเรื่อยๆ และค่อยๆ เติมเพิ่มลงไปในน้ำจนกว่าสารละลายจะอิ่มตัว และไม่สามารถละลายน้ำได้อีก ต้มสารละลายโซเดียมอะซิเตตไปเรื่อยๆ จนผิวหน้าของสารเริ่มจับตัวเป็นแผ่นผลึกบางๆ จากนั้นนำมาทิ้งไว้ให้สารเย็นตัวได้เป็นของเหลวในบีกเกอร์อย่างที่เห็น ความมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์จะเกิดขึ้นณบัดนี้ เพียงแค่เอาเกลือแกงโรยลงไปที่สารละลายโซเดียมอะซิเตตที่เย็นตัว มันก็จะจับตัวกันกลายเป็นผลึกสีขาวได้อย่างรวดเร็ว คำถามอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าเราทำการทดลองกลับกัน โดยเทสารละลายที่เย็นตัวแล้ว ลงบนผลึกเกลือแกงแทนล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ตอบคำถามแล้ว อย่าลืมบอกเหตุผลด้วยนะครับ